สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสมายทีมค่ะ ดิฉันนางสาวยุพารัตน์หาสุข
กระผมนายสุรชาติเสนานนท์ครับ
และดิฉันนางสาวรัตนาพรง้าวทอง พวกเราทั้ง3คนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
เอ๊ะ อยากทราบว่าพวกเรามาทำอะไรกันที่โรงเรียนพังเคนพิทยาครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารที่มี Best Practice ในด้านการบริหารงบประมาณและการบริหารทรัพยากรค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการศักดิ์ชัยนวลชวี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพังเคนพิทยาค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
พวกเรามาจากสาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้นะคะก็จะมาขอสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการเกี่ยวกับการบริหารงานงบประมาณที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอรบกวนท่านผู้อำนวยการได้แนะนำตัวเองให้ได้ทราบกันอีกครั้งก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ชัยนวลชวีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนพังเคนพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ในส่วนของโรงเรียนพังเคนพิทยานะครับ เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับ ก็คือเปิดตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับมีนักเรียน รวมทั้งสิ้น 722 คนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางนะครับ โดยในส่วนตัวนะครับของผมนะครับก็ มีประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษา รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น นับถึงวันนี้ก็ 12 ปีแล้วนะครับ ก็อยู่ทั้งในตำแหน่งของรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ และก็ตำแหน่งของผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ ครับผม ในการบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือ เราจะต้องจัดสรรงบประมาณให้สอดคล้องนะครับ กับบริบทนะครับ กับสภาพของสถานศึกษานะครับ และก็ที่สำคัญก็คือ ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิเคราะห์สภาพปัญหานะครับ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนนะครับ ในการที่เราจะมา แก้ปัญหา ก็นำเสนอความต้องการของผู้มีส่วนร่วมนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในและก็นอกสถานศึกษามากำหนดเป็นเป้าหมายนะครับ แล้วก็วางแผนการจัดองค์กรภายในให้เหมาะสมนะครับ กับภารกิจของงาน และก็จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรนะครับเราจะต้องมาดู เงินนะครับ หรือว่างบประมาณที่เราจะได้รับจัดสรรแต่ละปีนะครับ ก็คือโดยการคำนวณนะครับกับจากจำนวน ผู้เรียนนะครับ หรือว่าจำนวนนักเรียนของเรานะครับ เราจะได้รับเงิน จัดสรรนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเราก็ มาดูครับทีนี้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยในแต่ละปีการศึกษาเนี่ย เรา มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับที่เป็นหลักที่เราจะต้อง นำเงินส่วนนี้กันไว้นะครับก็คือหลักๆทุกโรงเรียนนะครับก็คือจะต้องมีค่าสาธารณูปโภคก็คือค่าน้ำค่าไฟนะครับหรือว่าค่าบริการอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำนะครับที่เราจะต้อง เตรียมงบประมาณในส่วนนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราได้กันเงินส่วนนี้หรือว่าจัดสรรเงินส่วนนี้ไว้แล้วนะครับเราก็นำเงินที่เหลือจากที่เราคาดคะเนว่าเราจะได้รับนะ มาลงสู่แผนนะครับว่า เราจะ นำเงิน ไปลงในกลุ่มงานต่างๆเป็นเงินสัดส่วนเท่าไหร่นะครับโดยปกตินะครับก็คือทุกโรงเรียนนะครับเราจะต้อง การเงินในส่วนของงานวิชาการนะครับหรือว่างานการจัดการเรียนการสอนนี้ไว้ไม่น้อยกว่า 60% นะครับเพื่อลงสู่ผู้เรียนเพื่อลงสู่นักเรียน อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นงานอย่างเช่นพวกงานบริหารงานทั่วไปนะครับงานอาคารสถานที่ แล้วก็อยู่ที่นี่ก็กันไว้ประมาณ 20% นะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นพวก ของงานบุคคลหรือว่างานอื่นๆงานทั่วไปนะครับหรือว่างบประมาณสำรองก็จะอยู่ประมาณที่ 10% นะครับและทีนี้เมื่อเราวางแผนไว้แล้วตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาสู่ กระบวนการของการจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับเราจะต้องมาดู โครงการ หรือว่าการดำเนินการในปีที่ผ่านมานะครับว่าเป็นยังไง ในแต่ละโครงการที่เราดำเนินการไปแล้ว ประสบความสำเร็จ มากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะต้องให้คุณครูผู้รับผิดชอบโครงการได้ รายงานโครงการขึ้นมานะครับฝ่ายบริหารหรือว่าผู้รับผิดชอบนี้ก็จะ มาช่วยกันวิเคราะห์นะครับทีนี้มาช่วยกันวิเคราะห์ว่าโครงการแต่ละโครงการหรือว่าแผนปฏิบัติการในปีที่ผ่านมานี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับโครงการที่เราจะจัดทำใน ปีการศึกษา ที่จะถึงนี้ในปีการศึกษาใหม่นี้นะครับ จะต้องให้มันสอดคล้องพระบรมราโชบายทางการศึกษานะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับให้สอดคล้องกับนโยบายของสพฐนะครับให้สอดคล้องกับจุดเน้นของสพฐนะครับให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ อย่างของพังเคนพิทยานะครับก็เราก็จะยึดนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็คือสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะต้องโครงการจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน พันธกิจนะครับแล้วก็เป้าประสงค์ของโรงเรียนด้วยนะครับ ทีนี้คุณครูผู้รับผิดชอบแต่ละโครงการก็จะเขียนโครงการขึ้นมานะครับ ขึ้นมานำเสนอนะครับนำเสนอเสร็จแล้วเราก็จะมาประชุมนะครับ มาประชุมในการจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับ คุณครูผู้รับผิดชอบเสนอโครงการขึ้นมานะครับ เมื่อเสนอโครงการขึ้นมาเมื่อผ่านความเห็นชอบแล้วนะครับ เราก็จะจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ รวบรวมเป็นแผนปฏิบัติการที่เราจะดำเนินการในรอบปีนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็ต้องนำไปเสนอขอความเห็นชอบจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เราถึงจะสามารถ ใช้แผนใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการที่เรา ขอไว้นะครับผม นะครับ ก็คือทางโรงเรียนของเรานี่ก็คือดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลโดยเคร่งครัดนะครับ ก็คือ ในส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือหลักของนิติธรรมนะครับ หลักนิติธรรมก็คือเราจะต้องยึด หลักการกฎหมาย ระเบียบนะครับ เป็นสำคัญเลยนะครับ จะทำอะไรก็จะต้องทำให้มันถูกต้องตามระเบียบนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ก็อย่างเช่น การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็คือเราจะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติ และระเบียบกระทรวงการคลังนะครับ ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การบริหารพัสดุ ภาครัฐนะครับ ก็คือเป็นในปีพุทธศักราช 2560 นะครับ และก็ในส่วนของหลักคุณธรรมนะครับ หลักคุณธรรมก็คือให้ ผู้ที่ รับผิดชอบนะครับ มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับ ว่าท่านไหนทำงานในด้านการเงินนะครับ เป็นหัวหน้างานการเงินนะครับ หัวหน้างานพัสดุนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ มีเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ มีเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของความโปร่งใส นะครับ เรื่องของความโปร่งใส ตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งการ ตรวจสอบนะครับ เราก็จะมีการตรวจสอบทั้ง ภายในสถานศึกษานะครับ และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็จะมีการตรวจสอบจากภายนอกนะครับ ก็คือให้ กรรมการสถานศึกษานะครับ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ หรือว่าหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้นะครับ ถึงความโปร่งใสนะครับ และก็ เรื่องของความรับผิดชอบนะครับ เรื่องของความรับผิดชอบ ก็ มีการ จัดการ ควบคุมนะครับ ควบคุมภายในนะครับ มีการประเมินความเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับ ทุกปีนะครับ ในการบริหารงานงบประมาณนะครับของเรานะครับ และก็เรื่องของความคุ้มค่านะครับ ก็สำคัญที่สุดนะครับ การบริหารงบประมาณนะครับ จะต้องให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ก็คือ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ประโยชน์ในการใช้งาน และก็ลงสู่ผู้เรียนนะครับ จะต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเสมอครับ ครับผม ก็ในส่วนของการดำเนินการในการบริหารพัสดุและสินทรัพย์นะครับ เราก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการ ที่จะ ขอจัดซื้อจัดจ้างนะครับ คุณครูนะครับผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ ที่หลังจากที่ได้รับอนุมัติโครงการแล้วนะครับ ก็คือจะต้องมาบันทึกนะครับ ขออนุญาต การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ว่าท่านจะขอซื้ออะไรนะครับ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้ว ทางงานแผนงานนะครับ ก็จะตรวจสอบนะครับว่า บันทึกที่ท่านขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้างขึ้นมานี้นะครับ อยู่ในแผนไหมนะครับ มีโครงการรองรับไหมนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือมีงบประมาณคงเหลือไหมนะครับ หรือว่ามีงบประมาณรองรับไหมนะครับ เมื่อผ่านการตรวจสอบตามงานแผนงานแล้วนะครับ ก็จะนำเสนอมายังผู้รับผิดชอบนะครับ หรือว่าผู้บริหารนะครับ ได้พิจารณาอนุญาตนะครับ ให้ดำเนินการได้นะครับ เมื่อทางผู้บริหารอนุญาตแล้วนะครับ ทางงานพัสดุนะครับ ทางงานพัสดุก็จะเป็นผู้ไปดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หรือว่าจัดซื้อนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ทางผู้รับผิดชอบ หรือว่าเจ้าของโครงการได้บันทึกเสนอขอขึ้นมานะครับ เมื่อจัดหาจัดซื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อทางผู้รับจ้างนะครับ หรือว่าทางร้านได้นำพัสดุนะครับมาส่งแล้วนะครับ ก็จะมีการตรวจรับพัสดุนะครับ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ทำการเบิกนะครับ เบิกไปใช้นะครับ เบิกวัสดุคุรุภัณฑ์ไปใช้ และก็ ลงบัญชีนะครับ ลงบัญชีทะเบียนวัสดุคุรุภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ว่า เป็นลำดับที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็ จะไปถึงส่วนของการจัดทำเอกสาร อนุมัติการ จ่ายเงินนะครับ ก็คือเราตรวจรับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเบิกนำออกไปใช้แล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเรื่องของการอนุมัติการจ่ายเงินให้กับทางผู้รับจ้างนะครับ หรือว่า ทางร้านนะครับ เมื่อ สิ้นปีงบประมาณนะครับ เราก็จะดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปีนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ ว่า วัสดุคุรุภัณฑ์ที่เรามีอยู่นี่ ยังอยู่ในสภาพใช้งานได้ไหมนะครับ หรือว่าชำรุดแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการดำเนินการในเรื่องของการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ครับ โรงเรียนก็คงประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือมีงบประมาณไม่เพียงพอนะครับ จากการที่ได้รับจัดสรรนะครับ ก็คือเรามีความต้องการในการพัฒนา โรงเรียนในหลายๆด้านนะครับ แต่เงินที่ได้รับจัดสรรมาไม่เพียงพอนะครับ ก็เลย จำเป็นนะครับที่จะต้องระดมทรัพยากรจากภายนอก โรงเรียนพังเคนพิทยาของเราเองนะครับ ในปีการศึกษา ที่ผ่านมานะครับก็มีการระดมทรัพยากรก็คือจัดทำผ้าป่านะครับจะทำผ้าป่าสามัคคี ก่อนอื่นเลยนะครับทางโรงเรียนเราก็มีการประชุมพูดคุยกันนะครับในส่วนของสถานศึกษาว่าโรงเรียนของเรานี่มีความขาดแคลนหรือว่ามีความต้องการ อะไรอยู่นะครับอย่างปีที่แล้วเราประชุมกันก็เห็นสภาพปัญหานะครับก็คือบริเวณรั้วด้านหน้าโรงเรียนนะครับมีสภาพชำรุดทรุดโทรมนะก็ได้เข้าไปนำเสนอนะครับในที่ประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ และก็คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านก็ ให้ความเห็นชอบนะครับว่ามีความเหมาะสมแล้วก็ได้ประสานนะครับประสานกับทาง ศิษย์เก่านะครับแล้วก็ใช้ช่องทางของสื่อโซเชียลนะครับในการ ประสานงานนะครับโดยมีการเชิญตัวแทนศิษย์เก่าแต่ละรุ่นนะครับมาประชุมปรึกษาหารือนะครับว่าเราจะดำเนินการยังไงครับเมื่อศิษย์เก่าเขามารับทราบแล้วนะครับ ศิษย์เก่าทุกรุ่นก็ให้ความเห็นนะครับว่าเห็นด้วยนะครับในการที่เราจะทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษานะครับในการปรับปรุงพัฒนา บริบทสภาพ รั้วของโรงเรียนใหม่นะครับหลังจากนั้น ก็ให้ศิษย์เก่าตัวแทนศิษย์เก่าแต่ละรุ่นได้ประสานเพื่อนในรุ่นนะครับโดยใช้กลุ่มไลน์นี่แหละครับก็ปรากฏว่าพอถึงวันงานวันที่ 13 เมษายนก็มี ทั้งศิษย์เก่านะครับมีศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับแล้วก็บุคลากรงานรวมถึงชุมชนนะครับก็มากันเยอะครับแล้วก็ปรากฏว่าวันนั้นเราสามารถระดมทรัพยากรระดมเงินได้ประมาณ 1,200,000 บาทนะครับ 1,200,000 บาทก็ได้ดำเนินการ ตาม วัตถุประสงค์นะครับตอนนี้ถ้าอยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนก็จะเห็นว่าเรากำลังก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่ก่อสร้างรั้วด้านหน้าโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ 100% แต่คาดว่าเร็วๆนี้นะครับก็คงจะ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ 100% ครับ ในการติดตามตรวจสอบและก็ประเมินผลนะครับ โดยหลักๆนะครับก็คือเราจะแบ่งออกเป็น หนึ่งนะครับก็คือติดตามและประเมินผล ภายในนะครับโดยมีการตรวจรับพัสดุนะครับครุภัณฑ์นะครับโดยให้เป็นไปตามขั้นตอนและก็ระเบียบที่กำหนดไว้นะครับ สองก็คือมีการตรวจสอบพัสดุประจำปีนะครับและก็รายงาน ไปยังต้นสังกัดนะครับและก็3นะครับมีการควบคุมภายในนะครับตัวนี้ก็ มีการรายงานไปที่ต้นสังกัดเช่นเดียวกันนะครับและก็อีกในส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการติดตามประเมินผล จากภายนอกนะครับก็คือเป็นการ ประเมินผลโดยติดตามประเมินผลโดยต้นสังกัดนะครับอย่างของเราก็ มีหน่วยตรวจสอบภายในนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับเข้ามาติดตามตรวจสอบเป็นประจำ ทุกปีครับ ก็ในส่วนของการดำเนินการเรื่องของงบประมาณนะครับ ในเกือบทุกโรงเรียนนะครับที่ประสบปัญหา เช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ งบประมาณไม่เพียงพอนะครับในการ มาใช้ในการจัดบริหารจัดการนะครับก็วิธีการก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับก็คือเราจะต้องระดมทรัพยากรนะครับจะต้องหา หน่วยงานภายนอกนะครับที่จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการ สนับสนุน เรื่องงบประมาณนะครับนำมา บริหารจัดการให้เพียงในส่วนของการบริหาร ด้านงบประมาณนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ของผู้บริหารนะครับในการที่จะบริหารให้ ถูกต้องตามระเบียบนะครับคือเห็นหลายๆท่านหรือว่าหลายๆหน่วยงานหลายๆโรงเรียนนะครับถ้าไม่ยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับก็คือบริหารตามใจของตัวเองนะครับก็จะประสบปัญหานะครับมีเรื่องฟ้องร้องนะครับหรือว่าเรื่องร้องเรียนนะครับก็จะ ทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับในการบริหารจัดการนะครับก็คือ จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับในการบริหารงานเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากก็คือให้ความสำคัญนะครับอยากจะให้ความสำคัญเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนของงบประมาณนะครับให้ถูกต้องนะครับตามหลักนิติธรรมนะครับและก็ตัวผู้บริหารเองนะครับหรือว่าตัวครูผู้รับผิดชอบจะต้องมีคุณธรรมนะครับจะต้องมีคุณธรรมก็คือหมายถึงว่าบางที คนเรานี่เห็นเงินหรือว่าเห็นงบประมาณแล้วบางคนก็อาจจะเกิดความโลภนะครับเกิดความโลภก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าใคร ไม่สามารถที่จะ ยั้งคิดนะครับหรือว่าบริหารไปโดยไม่ได้ยึดหลักอะไรเลยนะครับก็ จะ เกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากให้กับท่านผู้บริหารนะครับทุกท่านและก็ รุ่นน้องๆนะครับที่จะไปเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคตนะครับก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของ การเงินและงบประมาณนะครับ ที่สำคัญก็คือจะต้องมีหลักนะครับต้องมีหลักในการบริหารในทุกๆด้านทุกๆเรื่องนะครับ หลักที่สำคัญที่ฝากเน้นย้ำเลยนะครับก็คือหลักธรรมาภิบาลนี่แหละครับมันจะสามารถช่วยเรา ในทุกๆเรื่องนะครับไม่เฉพาะแต่เรื่องของงานการเงินและงบประมาณนะครับครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้